คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง สวัสดีครับผมท่านกำลังอยู่กับคงเดชธงชัยผู้ชายมีฝันครับ กับทัวร์ นะครับไฮโซโลไพร นะครับ เที่ยวนครวัดสัมผัสเมืองเสียมเรียบ ตั้งแต่ 6 คนถึง 12 คนเป็นต้นไป สามารถมาเรียกใช้บริการได้ครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะมาไขความลับเส้นทางที่มาเที่ยวนครวัด ซึ่ง บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่า จริงๆแล้วการเดินเข้านครวัดเนี่ย เดินจากด้านหน้าไม่จำเป็นต้องย้อนเดินกลับไปด้านหน้าคืน นะครับ แต่ถ้าเป็นทัวร์คณะใหญ่ๆเนี่ยต้องเดินกลับไปด้านหน้าคืน แต่ถ้าเป็นทัวร์คณะ เล็กๆแบบเราเนี่ยนะครับ 6 คน 12 คนเนี่ยนะครับ เราสามารถเดินเข้านครวัด แล้วก็ ทะลุมาข้างหลังได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยที่เห็นเขาเดินเดินกันมานะครับ นั่นก็คือ เขาเดินทะลุจากข้างหลังนครวัดมานะครับ พอทะลุข้างหลังนครวัดมาก็ เขาก็จะมาตรงจุดนะจุดนัดพบนะจุดนัดพบซึ่งอยู่ข้างหลัง จุดนัดพบที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ออกไปนะครับ ออกจากจุดนี้ไปซ้ายมือก็ไป นครธม นะครับ ไปปราสาทตาพรหมไปปราสาทแปรรูปไปหลายที่ นะครับ นะครับ นี่คือรถที่จอดอยู่ทางด้านหลัง นะครับ อาณาบริเวณของปราสาทนครวัดทางด้านหลังนี่ร่มรื่นมากเลย ไปดูนะครับนี่ ตรงนี้ นะครับลิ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 บไกลไกลลิบลิบไกลไกล นี่คือ สระขนาดใหญ่นะครับที่ล้อมนครวัดเอาไว้ นี่คือด้านหลังของตัวปราสาทนครวัด นะครับจะเห็นว่า ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังของนครวัด นู้นนะครับ เห็นรถลิบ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 ด้านนู้นก็จะอ้อมไปนะครับ ประมาณ 1 กิโลนะครับ ที่จะไปนครวัด ด้านหน้านครวัด ที่เห็น ลิบลิบอยู่นี่คืออาณาบริเวณของด้านหลังซึ่งเป็นกำแพงของนครวัดนะครับกำแพงของนครวัด รถก็จะจอดรายล้อมอยู่ ผมกำลังจะเดินย้อนหลังเข้าไปด้านหลังของนครวัดนะครับ เพื่อไปดูว่า คณะทัวร์ คณะทัวร์ไฮโซโลไพรของเรานั้น ได้เดินทางมาถึงตรงไหนแล้ว นะครับนี่ มากับพวกเราคณะเล็กๆนี่รับรองได้ว่า สบาย นะครับ การบริหารจัดการเวลา ได้รวดเร็ว นะครับไม่เหมือนไปคณะใหญ่ๆไปคณะใหญ่ๆนี่โอนะครับกว่าจะนะครับ เมื่อก่อนไม่มีตำรวจนะด้านหลังแต่เดี๋ยวนี้มีตำรวจ เนี่ยครับ นะครับ เนี่ยด้านนี้ก็ยังมีสระ อยู่ สระด้านหลัง นะครับสระด้านหลัง เนี่ยตรงนี้ก็เป็นทางเดินครับทางเดินทะลุเข้าไป ทางเดินทะลุเข้าไป ตอนนี้จะเป็นสระน้ำ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อยู่ทางด้านหลังนะครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูครับว่าเดินกันถึงไหนแล้วนะครับ <laughs> ครับผมมาดูกันต่อครับนี่คือ ทางเดินนะครับ ด้านหลังของนครวัดนะครับ ผมกำลังเดินจากด้านหลังเข้าไปสู่ด้านหน้า นะครับจะเห็นว่า ซากของปราสาทนะครับเวลาหน้าฝนเนี่ยเจอ น้ำนะครับก็จะมีตะไคร่น้ำขึ้น ขึ้นตามก้อนหิน นะครับนี่หลายคนไม่เคยเห็นหลายคนไม่เคยรู้ หลายคนเห็นแต่ในรูปนะครับว่า นครวัดนะครับที่ตั้งตระหง่านสวยเด่นเป็นสง่านั้น จะเห็น เฉพาะด้านหน้านะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ย คนไม่ค่อยรู้คนไม่ค่อยเห็น นะครับดูสิครับอาณาเขตใหญ่โต กว้างใหญ่ไพศาลมากเลย นี่คือทางเดิน ด้านหลัง นะครับ รอบรั้วอาณาเขตอาณาบริเวณ สาเหตุที่คนไม่ค่อยมา ทางด้านหลังนะครับ เพราะว่า รถบัสขนาดใหญ่นี้จะเข้ามาด้านหลังไม่ได้ เมื่อรถบัสขนาดใหญ่เข้ามาด้านหลังไม่ได้ ก็เลย ที่มาคณะทัวร์ใหญ่ๆเนี่ยก็เลยจะต้องเดินเข้ามา เสร็จแล้วก็เดินย้อนกลับไปคืน นะครับ เดินย้อนกลับไปคืน ซึ่งมันก็ โอ้โหนะครับเฉพาะแค่เดินมาอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วครับ ไหนจะเดินกลับเข้าไปอีก นะครับไหนจะเดินกลับเข้าไปอีก นะครับ ส่วนพวกที่มาส่วนตัว มากันเอง มาแบบคณะเล็กๆก็จะ สะดวกสบายขึ้นมาหน่อยครับ สะดวกสบายขึ้นมาหน่อยก็ ไม่ต้องเดินย้อนกลับไป ความเหนื่อยก็จะลดน้อยลงครับ ความเหนื่อยก็จะลดน้อยลง นะครับ จะเห็นว่า นะครับป่าไม้สองข้างทางนะครับ สวยงามร่มรื่นเลยทีเดียว นะครับ นักท่องเที่ยว นะ สบายๆนะครับ ช่วงนี้มัน เป็นช่วงปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนพฤษภาคมก็เลยทำให้ อากาศนะครับไม่ค่อยร้อนอบอ้าว แต่ถ้าท่านจะมาเที่ยวในช่วงของ เดือนเมษาเนี่ยโอ้โหนะครับ อากาศนี่จะร้อนมากเลย นะครับ ดูวิวทิวทัศน์สองข้างทางต้นไม้น้อยใหญ่ ต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ โอ้นะครับ ดูสิต้นนี้ครับ โอ้โหนะครับ ไม่รู้อายุกี่ร้อยปี นะครับ นี่ เห็นแล้วยังครับ ลิบข้างหน้าที่เห็นนั่นคือด้านหลังของ ตัวปราสาทนครวัด นะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะเดินเข้าไป เดินเข้าไป ให้เห็นว่าด้านหลังของ ปราสาทนครวัดนั้น มีความสวยงามขนาดไหน สิ่งมหัศจรรย์ระดับโลกที่อยู่ใกล้ เมืองไทยมากที่สุด ก็คือปราสาทนครวัดนี้นั่นเอง นะครับ สังเกตว่าแต่ละคนก็เริ่มจะเดิน ระโหยโรยแรงกันล่ะครับ นักท่องเที่ยว เพราะว่าก็เป็นกิโลนั่นแหละครับที่เดินมานะครับอันนี้ต้นไม้ ละเมาะสองข้างทาง ก็มีทั้งชาวกัมพูชา มีทั้งชาว ไทย มีทั้ง ชาว เวียดนาม จีนนะครับ ส่วนมากนะครับก็จะมีอยู่ มีเวียดนามกับไทยนี่แหละที่เยอะที่สุดที่เข้ามาเที่ยว นะครับ นะครับข้างหน้านี้ก็จะเป็นชาวกัมพูชา สังเกตจากการแต่งตัวนะครับ ส่วนมากเขาก็จะมี ผ้าสบาย นะครับส่วนข้างหน้าน่าจะเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับกรุ๊ปทัวร์ นะครับ นั่นกรุ๊ปทัวร์ข้างหน้ากรุ๊ปทัวร์ข้างหน้านั่นก็ <coughs> น่าจะเป็นจีนเป็นเวียดนามหรือเปล่าสังเกตจากลักษณะ อันนั้นก็คือเขามาแล้วเขาต้อง ย้อนออกไปคืน นะครับย้อนออกไปคืน นะครับนะ กลับไปคืนนะครับพวกทัวร์คณะใหญ่มาเป็นรถบัสหมดสิทธิ์ครับที่จะมาด้านหลัง นะครับ เวลาเราเดินมาจากข้างหน้านะครับ นี่คือด้านหลังสุดของปราสาทนะครับยอดปราสาทที่เห็นเนี่ย เห็นลิบๆนู่นนะครับลิบๆนะครับลิบๆเนี่ยตรงนั้นนะครับ เป็นจุดที่จะเป็นบันไดที่ขึ้นเข้าไปดู นะครับข้างบนก็จะเป็น ห้องโถง ใหญ่เลยทีเดียว นะครับ นะครับ เป็นไงบ้างครับ สวยงามขนาดไหนครับ สิ่งมหัศจรรย์ระดับโลก ที่ฝรั่งบอกว่าอย่าเพิ่งตาย ถ้ายังไม่เห็นนครวัด นี่ครับ นะครับนี่บันไดขึ้น บันไดขึ้น สนามหญ้าสวยงาม แล้วผมก็จะเดินไปตรงนั้นแหละ เดี๋ยวขึ้นไปดูครับ ไปต่อครับ โอ้ย <laughs> นะครับ นี่คือบันไดขึ้นจากด้านหลัง นะครับ บันไดขึ้นจากด้านหลัง ดูครับ ความงดงาม นะครับ เขาเอาอะไรมาตัดเนาะ เครื่องมือเขา นี่ นะครับ นี่ยังมีชั้นด้านในอีกนะครับ ไอ้นี่ก็คือขอบด้านนอก นะครับ ขอบกำแพงด้านนอก ขอบกำแพงด้านนอกนะครับ ตรงนี้กำลังน่าจะซ่อมแซม ปกติจะต้องข้ามตรงนี้นะครับ นะครับ แม้แต่คน กัมพูชาเจ้าของพื้นที่เองก็ยัง มีความสุขกับการได้มาเที่ยว อันนี้ ไม่ทราบว่าเป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างแต่ว่า ทำไมถึงมีหินมาปิดกั้นช่องหน้าต่าง โอ้นั่นครับ นี่นะครับ อ๋อมันกั้นอีกทางหนึ่งครับโอ้อันนี้จะชันมากเลยครับ จะต้องชันมาก โอ้โหนะครับ อู้ นะครับ บันไดชันมากเลย เอึบ อึบ อึบ
ចោលเลย
ครับนี่ข้ามมาแล้ว โอ้ย ข้ามมาแล้วครับ ข้ามมาชั้นที่สอง นี่ ก็จะมาทะลุตรงนี้ครับ นี่ นั่นแหละครับนักท่องเที่ยวกำลังพักเหนื่อยกัน นะครับ จากด้านหน้าเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะพักเหนื่อยกันแล้วก็ รอคิวขึ้น นะครับ
អត់និយាយចង់ឡើងហ៎
รอคิวขึ้นไปข้างบน นะครับโอ้นะครับ ถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ย จะเห็นวิวทิวทัศน์ข้างล่างที่สวยงามมากเลย นะครับ ก็คือถ้าเราเที่ยวเราเดินจากข้างหน้ามานะครับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้าย นะครับจุดสุดท้าย ก็คือถ้ากลับ ก็ต้องย้อนกลับไปคืนทางด้านนู้นนะครับ กลับไปด้านหน้าคืน แต่ถ้าเราไม่กลับ ก็จะไปด้านหลัง นะครับด้านหลังก็พอเราลงจากยอดมานะครับ เรา ลงจากยอดมาลงบันไดมาปั๊บ เดินเลี้ยวซ้าย ครับ เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะมี บันไดตรงนี้ให้ข้ามไปฝั่งนู้นครับ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังบูรณะ เขากำลังบูรณะเมื่อเขากำลังบูรณะ ข้ามไม่ได้ก็ต้องข้ามช่องนู้นนะครับ ไม่ข้ามช่องนู้น ก็ข้ามช่องนี้ แล้วก็ ข้ามไปด้านนู้นแล้วก็ข้ามกำแพงไปอีกชั้นหนึ่ง ก็จะถึงทางออก นะครับ ครับ มาดูความลวก ความ วิจิตรการตาความสวยงามของการแกะสลัก นะครับ ดูครับนางอัปสรา นางอัปสราแต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่น่าทึ่งน่าสงสัยมากเลยก็คือ ท่านเห็นลูกกรงไหมครับ มันเหมือนการหล่อมาจากโรงพิมพ์เลยนะครับ ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์นะครับว่าเอ๊ะช่างสมัยแต่ก่อนสมัยโบราณเขาเอาเครื่องมืออะไรมาแกะ นะครับถึงแกะได้สวยงาม นะครับมานั่นดูครับ คนที่ขึ้นไปข้างบน นะครับ ครับอันนี้ก็ นะครับผมอยู่ด้านหลังของจุดสุดท้ายของปราสาทนครวัดทางด้านหลังนะครับอันนี้ก็ ให้พี่น้องได้ดู นะครับ
ហើយចុះក៏បានតែទៅមកយើងនេះទេ
ครับ ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยติดตามกัน ต่อไปนะครับว่ามีอะไรดีๆมีอะไรที่ สวยงามบ้างนะครับ กับการท่องเที่ยว เมืองเสียมเรียบ เที่ยวนครวัดสัมผัสเมือง เสียมเรียบนะครับกับคณะ ไฮโซโลไพรของเรา โดยทีมงานกำล้อสเรนนะครับ6 คน 12 คน อยากมาเลยครับเรายินดีจัดให้ครับผม